เด้อวันนี้เด้อนี่นี่
นี่น่ะเขาเอา กัน
สบายดีแล้วก็สบายดีสบายดีตอนเช้าๆหรือว่าจะเป็นพี่น้องอยู่คืออยู่ไกลฟังไทยฟังลาวเนาะพี่น้องที่ต่างประเทศที่ตามชมช่องแม่ตาน้อยทักทายสบายดี มื่อนี้แม่ตาน้อยกะอยู่บ้านน้าบ่าวค่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้มือได้ มื่อนี้ ว่าสิอันผ้าเดียวออกไปหน้าพี่น้องเอ้ยออกโคกเพื่อออกไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดเพาะหรือว่าเฮ็ดตาเฮ็ดละงกเลยน้ำนั้นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่มาติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยเนาะเพื่อที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไปนะ ไปกันไปเมื่อทุกคนนะพี่น้องก็ไปหาเฮ็ดนะแต่ก้าวว่าแยกเดียวไปนะว่าวน ไปทางเตอร์ผู้นึงขึ้นนั่นทางหน้าน้าบ่าวก็ผู้นึง มาแล้วไปน้ำเดียวหมดบ่ได้แยกเดียวเลย ป้าพี่น้องไปลุ้นไปติดตามเดียวก็แม่ตาน้อยว่าสิมานที่บอกหาเฮ็ดมื้อนะ ย่างไปก็ ตอนนี้ค่อยกับกำลังย่างอยู่ในอัน กลางโคกพี่น้อง นี่พี่น้อง ย่างเลาะตามทางชาวบีเพิ่งกระเพาะเฮ็ดละงก
นี
กำลังงามเลย่เนาะ
สี่ดอก
อืมงามมะลี เมื่อกี้นี่นะกระเจ้าได้เฮ็ดตาบพี่น้องเอ้ยนะนี่
เห็ดละงก เห็ดละงกค่ะ
เฮ็ดตาบได้หมู่นึงก็ได้ ก็ได้เฮ็ดละงกอีก เฮ็ดละงกขาวเนาะ
หมุนเห็ดละงกวะ
ผู้ อยู่ผู้
นี
ชองด่อก
อันนี้น้อยๆนึง
คือไปเป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะ สบีเพิ่นเอา ได้สี่ดอกหนึ่งหมู่หนึ่งนะ
ขึ้นขึ้นว่าเฮ็ดพอได้พอเป็นแบบนี้เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเฮ็ดละงกขาว
เห็ดละงกขาวไม่เห็ดละงกเลย
ว่าเท่านี้เหรอ
ว่าเท่านั้นแล้ว มันมีเยอะ ไปได้ไปได้ลงทางนะพี่จับท่านเขาได้
อ้าว
อืมสี่ดอกกำลังงาม ยางเลาะไปนำกลางโคกอะไรพี่น้องเอ้ยนะ พวกไม้กูโตะกะเป็นแต่เฮ็ดอ้ออยู่แล้วเนาะ พวกไม้ก็งามงาม เลาะไปเจอ หน้าน้าบ่าวคอยพุละยังอยู่แถวเลยคอยก็ยังพลังเคยมาหน้ากะ เลาะหาเฮ็ดตับ ไปนำทาง
บ้านเขาไม่ถูกถูกคือบ้านเขาเนาะ
บรรยากาศกะแดดก็มีแดดไม่มีแดด แม่ตาน้อยก็เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะนี่ อันนี้เป็นเฮ็ดดินเลยพี่น้องนี่ อยู่พี่ อยู่พี่ก็มี นะนี่ สามดอก หมดเท่านี้ป่ะ พี่หมูมันอยู่พี่ นี่เอออยู่นี่มันก็หลายดอกนึงนะนี่ นี่ อยู่ในประหกประหาบคักอะไรได้ ดอนเป็นไม่ได้ออกเลย เมื่อไรวันนี้ พี่พี่ก็มี อ่ะนี่ โอ้งามอันนี้เนาะ นี่น่ะนี่นี่กะ ว้ายหมานแล้วพี่น้องหมาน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 เฮ็ดดินแล้วเด้อยังมาทันมืดพี่น้องเอ้ยพี่พี่ก็มี อืมกำลังงามกำลังงาม กำลังงามกำลังงาม อืมแม่น้องเตียนกับหมานแล้ว นี่ในปักลายนึงเก็บเช็คอย่างก็ เอ้าเฮ็ดละ เห็นนี่แล้วได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเห็ดน้ำผึ้งคือเก้า อืมแต่ว่าทาวูแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเสียดายเนาะไม่ได้เอาเลย นี่มันยากงามละ มาเอาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบ่ เอาเอาก็เอาจ้ะไม่ต้องเตือนว่าเอาลูก ขออีกแล้วสองดอก
มาเน็ตเพาะเด้อ
มาเน็ตเพาะมานเฮ็ด นะนี่มันเฮ็ดเพาะเฮ็ดน้ำผึ้ง เห็นนี่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ อันนี้คืออยู่ผู้เดียวซะนะ คือบ่มีผู้มีขี้พี่เลยกูไปเชื่อ บ่เห็นกูเมื่อหาเลาะกูก่อน พี่นี่ นี่กูมันอยู่นี่พี่น้อง ว่าไปงามเอง งามคักอะไรกูเนาะ แต่ว่าคนละเฮ็ดใน เฮ็ดอันนั้นคือดีเฮ็ดดินคือดีแต่ว่าคนเป็นคนละอันนะเฮ็ด เฮ็ดดินคนละอัน นะนี่ ตัวนี้คือย่างงามเลยเนาะนั่น โอ้ยนั่น ย่างงามนะไม่ต้องปกมันบ่เอาบ่งาม หาแต่งามฟ้าตัวนี้ออนไลน์อีกนะ แต่ว่าเสียดายอันนั้นมาละ เท่ามาละเนาะ น่ะนี่พี่น้องปลาตัวดอนนี่โมนขนาดเลย เฮ็ดดิน มาหาโลเอาดอนนี้ก่อนแถวนี้ก็มีบ่ นี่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  นี่ นี่อ๋ออยู่ในกอหวายลูกนี่ นี่ นี่น้ำผึ้งเห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ สองดอกแห้งดี สองดอกแห้งดีเมื่อเธอสองดอกนั่นเลย ใส่เมื่อเธอสองดอกนั่นแหละ มันมีหมูเนาะกำลังงามตัวนี้ แม่ตาน้อยหมานแล้วพี่น้องเอ้ยหมานเลยเลยนี่อยู่นี่อีสองดอก อืม กำลังงาม เห็นบอลละดอกช่องดอกพี่น้องเอ้ยเก็บไปนี่ละบอลละดอกช่องดอก อืมตัวนี้ คือมีมีคูเนาะเบิ่งสะก็ สะก็บ่มี ตาน้อยก็เอาเฮ็ดมาให้แม่เฮ็ดเพื่อ ให้เขา เห็ดน้ำผึ้งอ่ะสบายดีดูสบายดีปะลุงดู เออจะเห็นเพิ่งสบายดีปะลุงดูลูก
สบายดีไปลุง
ไปไม่ได้พาเฮ็ดหมานอีแล้วพี่น้องเอ้ย หมานอีแล้วเดี๋ยวเฮาตาน้อยปิดอ่ะปิดละปิด อ่ะพูลูก เห็นบ่อะไรลายนะเออ อ่ะ อะไรลายเนี่ยลูก นี่อะไรลายนี่เออนั่นแหละนี่เอ้ยพี่นะ ปิดได้ไหม ปิดเอาปิดเอา พี่เจอกันพี่เจอกันยัง อืม เจอไอเด้ ไอเจอกันยังมานี่ล่ะ เออตาน้อยปิดพี่น้องเห็นนี่ล่ะ มีบ่ครูมันน่ะล่ะ ไม่มีครู อืมมีครูฮันเพิ่นมีครู งามอันนี้เนาะ เห็ดน้ำผึ้งแบบนี้ก็มี แต่ว่าค่อยยังบ่ทันเคยกินจักเธอได้เห็ดน้ำผึ้งอันนี้นะ เห็นแล้วพี่น้องเห็ดเพาะนั่นน่ะ มีดพ้ากับมีดแต่น้อยเอาละ มีดตะเดียวนึง เอามาตะหืนไป มาเท่าช่องดอกนี่มั้ง ดอกนี่จ้ะ อืม อืม แต่น้อยเอามาช่วงนี้เลยแต่น้อย มืดแล้วบ่ฮะ มืดพา อืม มันอยู่แบบนี้เนาะ ขี้ดินท่องลายหมานเฮ็ดเพาะอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เฮ็ดเพาะพายเลยมันเฮ็ดเพาะหนัง นะนี่เอาไป พามันนี่ต้องเอามือไงเอา เอาสองดอก นี่
ตองปก
ดองให้พร้อมเฮ็ดกะดองปิ่น เดี๋ยวว่าตะหน่อย อืมันอยู่น้ำมือนี้นะพี่ลูกปุกอยู่น้ำมือนี้ เห็นมาตะหน่อย นะเก็บมา พอเฮ็ดพอเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พาเอาอันไม้ วัดเห็นแล้วก็เป็นหมู่อยู่เนาะ เอาไปได้เห็นแล้วก็ไปได้เห็นมันก็อยู่เป็นหมู่ทั้งหมู่นี่เพาะอะไร นี่ได้ละมา แต่น้อยได้สองดอกเมื่อแล้วว่าพี่เจ พี่เจมีบ้าง บ่มี
เย็นจมูก
เห็นนี่แหละพี่น้องไอ้ผู้พาตาน้อยเพิ่นชาบิวกับผู้ เอ็ดเพราะนั่นนะ
เอ็กซ์เซ่
เอ็ดอันเชอร์อืม
เอ็กซ์เซ่คืออะไร
น่ะนี่มันเจอผู้พาเพิ่นกะ หลายๆได้พี่น้องเอ้ยผู้พาเพิ่นก็ได้ เชื่อเบอร์ตองนี่ก็ใหญ่อลีเนาะใหญ่ในใจเบอร์ตองนี่ก็ งาม
โบรา
<laughs>
บ่ได้หรือว่าจะข้าว
เฮ้ยล่ะว่า <laughs> เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยไข่เห็ดละงกว่าตัวพวกคือไข่ใหญ่ก็ได้ล่ะ
โบราณมาตะเก้าแล้ว
นี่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 ช่องไข่ตัวน้อยช่องไข่ ตัวน้อยเอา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  ช่องไข่งามอะไรเอาจิ้มเอาลูกจิ้มเอา จิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
เอาได้
อ่ะอ่ะอ่ะจิ้มเอาไว้ไว้เอาบ่ได้เลย เห็ดละงก เห็ดละงก
อืม คิดว่าก็เป็นอันนี้กับจูมัน
ยก ไข่มันน่ะนี่กำลังจะบาน จิ้มเอา อ้าวนี่
เปิดละ
ต้องงามเป็นน้องช่องดอกนี่ อืมไอ้เจ้านี่ ผู้ผ่าหาหมูมันนี่ผู้ผ่า หาหมูมาลอยผู้
ไข่ไหมอ่ะ
อืมไข่ใหญ่มัน
อืม เฮ้ยไอ้
อ่ะ ญาติเดียวปิดเพิ่มพออยู่ปิดอ่ะปิดนะปิด
แล้ว
เลาะไอ้ผู้ผู้ผ่าเออเลาะพุ่นละไปเลาะไป เห็นน้ำผึ้งเนี่ยนี่เลยแดดก็เริ่มร้อนเริ่มช่องแล้วพี่น้อง
ที่ตรง
นี่ละงกก็มี
นี้
เห็นนี่แล้วพี่น้องเห็นน้ำผึ้งงามเลยนะผู้ อย่าเอาผู้ผาดอกอันนั้นนะหาเอาแต่ดอกงามนี่ผู้ผานั่น ดอกมะนาวดอกมะเท่าจะเอา ดอกงามๆนี่พี่น้อง เอาละเอา เป็นหมูเป็นจุ่มอยู่แล้วเนาะเห็นน้ำผึ้งเนาะ อ่าเห็นน้ำผึ้งหมูอันนี้อันนี้เด้ ผู้ผาน่ะนี่จุ่มนี่
อืมเอาละอีอา
อันนั้นเท่าเลยล่ะ
ไม่เอานี่
นะ
เดี๋ยวพวกเราพวกเราซับเอาเด็ก
โอ้ยงามอันนี้เนาะอ้าวบลาดนแล้วก็เฮ้ยเอา อ่ะเจอไปยังนี่งามอันนี้นะเห็นน้ำผึ้งนี่จ้ะ
พี่น้องเนี่ยไอ้นี่พี่น้องไอ้
ว้าพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยงามงามงามเห็ดละงกเลย อ่าตัว มา ตาน้อยเอาเอาตาน้อยปิดเอาปิดเอา ปิดเอาปิดเอา อืมได้จากดอกผู้ผ่า ได้ห้าดอกเนาะ หลายอันนี้หมูนี่ เจอกันยังล่ะ
ไอ้บุญเลย
อืมผู้ผาเอ็นฮักว่ะ มานเฮ็ดน้ำผึ้งอีแล้วพี่น้อง เฮ็ดน้ำผึ้งเฮ็ดละงกอ๋อตาน้อย น้อยเอาอันนี้กำลังเป็นกระจูมเนาะ น้ำท่านบานเออกำลังงามจองดอกเท่านะ
นี่ นี่ก็นี่ก็เป็น
เห็นเฮ็ดละงกแล้วพี่น้องเอ้ย บานแล้วดอกนี่นะแต่ว่าออกผู้เดียวเนาะ นี่มีครู
อื
ไหนแล้วบอกตาน้อย
ม อืมกำลังงาม
อืม กำลังงามเลยคือมีมีหมูฮะหาหมูมันหาหมูมัน เห็นหมูมันแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องเอลุมมาละ
หมูมันกำลังงามมาตาน้อยมามีดนะมา
น้องเอลุม
ตาน้อยไว้ไว้ เอาคืออยู่ผู้เดียวนี่นะ
อื
อ่ะผู้ไปพระนั่นนะ แต่น้อยอย่าดนอ้าวเขาเป็นดน
แท่งแท่งแท่ง
อ่ะดนดน อ่ะ เฮ็ดละงก
แท่งมุนมุน
เออตอนนี้หาเฮ็ดหมูนอีเนาะเฮ็ดละงกเนาะ
อืม
เข้าไปปะเลยจังเลย เห็นอีแล้วพี่น้องเฮ็ดละงกขาวบานได้ได้ อยู่ผู้เดียวเนาะมีหลายดอกเนาะ
เลย เออทางทางทาง
อ่ะผู้หนึ่งจิ้มผู้หนึ่งเอา นี่
ฮะ อืม
หลายเท่าดอกอ่ะเชื่อก็ยัง
มียักษ์กัดนี่นะ
จากคือกันนะ
ก็จะ
ปาดพี่น้องเอ้ยวันนี้มานเฮ็ดตาบเลยเนี่ยฮะนี่
ผ้าเต้ามู
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพะ
กูได้เฮ็ดเพาะเฮ็ดแพะเพื่อเราะมื้อนี้นั่นได้แต่เฮ็ดตาบเลย
นี่พี่เบิ่งนู่นน่ะโพนี่เนาะ
โอ้นี่นี่นี่โอ้ยนี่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 ปาดพี่น้องนี่นี่นี่แม่ตะน้อยหมานเลยเด้อวันนี้เด้อนี่นี่โอ้ยพี่น้องเขาบ่เห็นเขาไปก้อนคอยว้ายพูดก็มีบ่ผู้พา เฮ้ยอยู่พี่แห่งงามพี่แห่งงาม บ่ได้ปิดแหละคอยมีนาการหา
นี่
เจ้าคืองามแท้ฮัง เนาะเนาะตาน้อยรีบดนเอาดนเอา หันเอิ้นแล้ว โอ้ยงามนี่เนาะผู้พาเนาะ อ่ะเขาผู้พาปิดกับ
ว่านก็ยา
เขาผู้พาปิดกับน้าคอย
แม่
เฮ้อ
เนี่ย
มามามา
เอาเฮ็ดเลย พาไปหาเห็ดหาหอนหานี่
ปิดปิดตาน้อยปิด ปิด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 
นี่นี่นี่กระจูมัน
ห่านผูกทางนี้ในเรา
เอาแม่นี่อันนี้ก็เอาแม่
ทางหลังนะครับ
อืมอืม
เอาแม่
เห็ดตาบเห็ดตาบ เห็ดตาบเห็ดตาบมันอันรุ่นรุ่นตีนรุ่นเตนะเนาะนี่เนาะ นี่ผู้พาพี่นี่บักลายนี่ไงนี่
กระจูมัน
อืม
เอาเห็ดตอน
อืม แต่น้อยพวกละเด้นั่นนั่นเด้ฉลุมผู้เราว่าโดนลุมผู้เนี่ยนี่นี่โดนฮะ
แม่ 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 แม่บ้าบุเยี่ยมบ้างเวงกระจูมนี่แล้ว
อืม
จังเอิญเจ้านี่นะ
นั่นไง แต่น้อยพยาปิดแล้วพี่ผัด อ้าหมอนี่
โอ้ยเห็ดตาบเห็ดตาบ
เฮ็ดตาบเฮ็ดตาบพอเฮ็ดตาบแล้ว
แม่นี่ก็เอาแม่
อืมเอาเอาเอาปิดปิดปิด
น้อยเอาเห็ดตาบ
อืม หมูมีเยอะปะเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดตาบน้อย อืมรถไถเข้ามารถไถเพิ่ม รถไถเพิ่ม อืม เฮ็ดตาบอ่านี่พี่น้องเฮ็ดค่อยก็ได้หลายเติบเลยเดี๋ยวจะได้เอาอ้อเว้นก็เอาอ้อเว้นเจอกับซ้ามันก็จะได้ไปหาต่ออีกอ่ะหาเฮ็ดเพาะได้บัดนี้นะ มาตอนแรกจังเก่งเฮ็ดตาบเฮ็ดละงกอ่ะ
คือเขารถทางเขา
อืมอันนี้ตอนเห็นตั้งบิดนั่นแหละนะ มันมีช่องรุ่นเนาะเฮ็ดตาบกันเนาะ อันรุ่นรุ่นนี้ตั้งห้ารุ่นนี้ตั้งห้าได้อันนี้นะดอกดอกน้อยๆอันนี้นะดอกใหญ่นี่ ได้หลายเติบจึงจะเครื่องกระยังก็เลยของคอยนะ
แม่บุญเนาะ ไหนอ่ะ
เฮ็ดครบชุดเฮ็ดตาบเฮ็ดน้ำผึ้งเฮ็ดละงก
น่าเอาสีมือ
อืมเลิกกับซ้ำนะ
น่าเอาสีมือกันด้วย
เดี๋ยวเฮ้ยน้องน้องเพื่อเอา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 แต่กะกะอย่าง จังหวะในเลยแล้วค่อยกะว่าผิดว่าถืออยู่ ล้นกระซ้ำแล้วบาดนี่ มาตอนแรกสิแกงเฮ็ดตาบกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยแกงทอดเฮ็ดตาบกับเฮ็ดนี่นี่เฮ็ดน้ำผึ้งนี่ เอาเฮ็ดออกไว้เชื่อกระซ้ำแล้วแล้วก็สิได้พาเดียวย่างไปต่ออีพี่น้องเอาไปนี่ พูนไปหาอยู่บ่ ย่างไปเรื่อยๆ ลูกเพื่อนน้ำบ้าค่อยทั้งหมดแล้วนี่นะสองคนเพิ่งอยู่เพิ่งอยู่ไป เพ่นผ้าไปนะค่อยนะ ผ้าเขาแม่นางเตนเขาเช้านี้เพ่นไปหาพระนั่นพี่น้องเอ้ย คอยชุ่มคอยไปหาพระนี่ ย่างไปเรื่อยๆ เอาเราเอาดงพุ่นละ
ก็
มาโหดบ่อนหาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมาโหดแล้วก็เห็นโลดเฮ็ดเพาะนี่นะนี่ผู้พาเฮ็ดนี่
ฮ่า เฮ็ดพอ แม่ว่าหนู
นะนี่นี่
แม่
ไปหาเลาะแล้วผู้พาพักอะ
อื
น้องตะน้อย
ม
ในเท่านั้นมาล่าเมื่อแล้วพอ
จ้ะ
อามาเจอกันยังพี่ เห็นอีแล้วสองอ่านนะตาน้อยเป็นผู้เอามีดกับผู้พากับบ่มีดมานี่ เฮ็ดเพาะ เมื่อแล้วมาล่า
อันนี้แบบไม่ตุ้ยไม่ได้
อันนั้นบอกมาจุยนะอ้าวเจอกันยังนี่ ตาน้อย ฮะ โอ้ เอามาเป็นเป่าเลยจะหน่อยนะ จองหน่อยมา หน่วยใหญ่อีนี้ เนาะอ่ะเจอกันยังเท่าเด็ก น้ำดีมันไม่ได้เห็นนะเห็ดก็ เอามีดแดงๆเห็นอีแล้วมาตะนอย อ่ะ คดเอาคดเอาคดเอา อืมสองดอกบ่อละสองดอกเนาะ
อืม อืม
บ่อละสองดอกเนาะเนาะ
อืม
อันนี้มีอีกไหม บ่อละน้อยดอกอะไรนะ แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วได้พี่น้องไอ้หาเฮ็ดนะเดี๋ยวจะได้ยางมือเทกมาหาให้อยู่กินก่อนมานี่เมื่อยางละอยากกินข้าวพร้อมเฮ็ดก็บ่ค่อยเห็นเปลือนางเฮิงเห็นเท่านึง ยางมือเทกน่ะนี่พี่น้องเฮ็ดกะที่อัน คอยเอาออกเชือกกระซ้ำไว้ได้ละเดี๋ยวจะได้มาให้กินก่อนเฮ็ดเพาะอยู่พี่ตุคู่พี่น่ะ โฮมดีอยู่นะเฮ็ดเพาะ
อันอันนี้อันนี้ก็เฮ็ดดงอกด้วยนี่
ได้หลายตึก
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วงูบ่
เฮ็ดงกเน้อนี่กะแกงเชเดียวนี่เฮ็ดงกเน้อนี่กะ
คุณเสียเยอะอันนี้ต่อเลย
แกง เลิกแกงเฮ็ดตาบ อืม เฮ็ดตาบเขาเอางามๆมันน่ะนี่เห็นบ่
อืมมีอันฮะ
เลือกให้ตาบ่แกงนะ
นี่ เฮ็ดเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดดงอก
บ่
ชอมตีนเฮ็ดก็อยู่ช่องบอนพี่น้องก็อยู่ตารางตั้งหาอยู่ตะเทง
อันนี้ก็เอา
บ่มีเอ
ตั้ง
อันนี้ก็เอาละ
า มีเอา
โอ้ยยังเต้น
ขึ้นในดีนะหมอไอ้ตกนะ
นี่นี่ตัดนี่ตัดตีนมันบ่แม่นตัดดอกตัดตีนมาเด้อ
เฮ็ดเลย
เฮ็ดน้ำผึ้ง
อืม
อืม
เด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่งยัก อย่าทำเพิ่งยัก
บิวปิ้นหน้ามาแน่
กินได้คน
จะปวด
นั่งไม่ดีกะนั่งนั่งได้อยู่
มีแต่ผู้คนดีๆทั้งหมด
นี่อันนี้ก็มู่นี่นะขามือหาเพิ่งเด้อหนังเด้อ
อ่าเลี้ยงเถอะ
โฆษณะน้ำเขาหมด
มีแต่ผู้คนมาดีทั้งหมด
ที่ผ้าบินนี่
มันเลอหม้อแม่ว้าวนะพ่อแล้วมัน
บินแล้วนะบ่าว
ถ้าบินแล้วมันยังหดไว
เลอหม้อ
เพราะอันทางเส้นน่ะน้ำน้ำลายใช่ปะ
ฮะ หน้าแม่ชอบก็ชอบ
บีโคง
อืมมันซื้อกว่านี้
ไปทางเซ่ปะ
ได้เขาได้เล่มตื้มนี่นะ
บินเอา
น้ำเลิกว่าอยู่
ชอบชอบชอบแกงโอ้ยเหลือหม้อละตะน้อย
เลิกได้หอบไม่ได้มือเลย
ทีล้างอีก
มือทางนั้น
มือทางสบายละข้ามได้นี่ล่ะ
แบบนั้นบ่ปาดน่ะ โอ้
ตัดตีนเฮ็ดก็ได้
วิธีตัดตีนเฮ็ด
ไม่ได้อืมชอบชอบชอบ
ต้องเฮ็ดแบบนี้
ดีๆทับไปทับเท่านั้น
โอ้ย เอาเอาอันนี้มันกา
บ่เอ่ยแน่หำน้อย
เดี๋ยวทิมได้มาไก่ตีน มาหาไก่ตีนมันก็เยอะทิมแต่น้อย ซ่อมแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดค่อยกะเดี๋ยวสิได้มาล้างก่อน พอดีแล้วเต็มหม้อแกงนี่นะ มาเอาไว้น้องเต็มไปล้างแล้วก็
ล้างแล้วเราได้แล้วนะ น้ำก็ไม่หมดแล้วน้ำกินก็บ่นี่นะ
เต็มหม้อพอดี แม่น้ำกินเขานะ
น้ำใส น้ำใสเด้อ
ล้างเจ้านี่ ล้างเจ้านี่
เฮ็ดได้ละ
เอ้ยฮะ เห็ดละงก ล้างเห็ดพร้อมตำแจ่วไปน้ำพี่น้องเอ้ย
แจ่วก็ทะเลอะไรนะ
แจ่วกะ เชื่อหลายๆโลด
เขาเอ็ดกินเพชรกินบ่แล้ว
แบบมันเฮิรนนะค่อยเขาบ่ได้กินเพชรนะ
แล้วยังอะนะแล้วยังล้างอีน้ำ
เขาไปค่อยกินเพชรคือบ้านค่อย
ล้างไม่เอากึกกึกกึก
จะมาล้างเห็ดก่อนมัน
ผู้เฒ่าหนังนะ
ผู้เท้านังนะบ่ อืมตัวนี้งามมาเลยนะ ล้างเชโมนี่ก็ซ้ำเขาก็มีมีเนาะ มีเท่าหน่อยเดียวนี่ น้ำกันน้อยพี่น้องก็ประหยัด ล้างจำนี้นะน้ำนะ
แล้วเก่งๆเลย
อืมแต่น้อยบ่นะเอา
แต่อย่าป่นนะเลย
อันนี้ก็เอาแต่น้อยนะโอ้ยป้าสิกว่านี่
เอาน้ำใส่ไปเลยตะหน่อยเน้นผู้ป่า
แซ่บทุ่มๆเลย
เห็ดตาบ เห็ดละงกบ้านเขาเห็ดพี่เล็กก็อ้อเนาะ บ้านเฮามีมีผลมีอ้อ
บ้านเฮาก็มีค่ะ
แซ่บนะนี่ เอา
กะลานได้ยำก็ได้
เห็นแล้วเอาโลดมาคันคันมีเยอะแล้วเอามาค่อยดิ เบิ่งจีก็เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะ
จะสนิม
แล้วนี่กินท
อยากกินน้ำ กินน้ำกระกดอะไรนะ
ำอยู่เอาพ่อน้องเลยอยู่
ล้าง รอบนึงรอบที่ชงพ่อได้พี่น้อย จะได้มาจี้วันนี้ดอกเลยใหญ่จี้ดอกเดือน้อยกะบ่ได้จี้ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยว่าตัวเฮ็ดกะได้เต็มหม้อเวลาแกงนี่มันยังไงยอบยอบลงดอกบ่ได้เต็มคือนี้แหละแกงเฮ็ดลมมิดมื้อนี้นะคือสิแซ่บคักนี่ดอกแกงเฮ็ดนี่นะ ทางเฮ็ดตาบเฮ็ด
เอ้า พี่เยอะมาทั้งเลยเนี่ย
ตีนเงาะเฮ็ดน้ำผึ้งเฮ็ด
มี
ละงก
หืม
ครบสุด
นี่
เดี๋ยวแม่น้องแตนเพิ่นมา มาปรุงเครื่อง
แล้วแล้ววันนี้โพสแล้วบอก
อ้าวเซอร์
มาเสิร์ฟน้ำเกลือไปหนูก่อน ก็เต็มหม้อหม้อโสด
เชื่อลายได้อย่าเชื่อลายน้ำเฮ็ดลายพอแห้งแล้ว
หืม โอ้ยให้มันอ้อมมึงหึงเอากะ
อืม
เชื่อโบกกันแต่หน่อย
จนหม้อสูดขึ้น
หมอชื่อ
โอ้
โอ้
อ่าตัว
โบกที่หลายก็เลยล้างโบกก่อน
น้ำลายก็เฮ็ดเลยนี่ยอก็มีเฮ็ดนี่ เพราะว่าเฮ็ดมันบานแล้วก็น้ำมันก็หลายละ
เออ
อืม
เออ
เชื่อมดเชื่อมดเลยเกี่ยวมาพิษนี่แหละ
อืม
เฮ็ดแต่มันมีแต่หายเป็นเขาเอาเชื่อตัววิเห็น
อืม <laughs>
หาให้เป็นเลย
เขาเอาเขาเอาแช่ๆตัวคนดี
โยถ้าเขาหาเลยเฮามันแปลเลยเห็นเทียมันทกกับวิเห็น
ชิมมือคอยซื้อหลาย
โอ้ทีเดียวละพวกหายเป็นเขามีแค่ว่าน้าเอ็นเก็บเอาเก็บเอาฆ่าแล้วแหละเจ้าเขา
เข้มบ่
อืม
พอเนาะอืม
พอแหละมันพอยังชื่อใหม่อีก
แล้วบัดนี้
ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้แกงเฮ็ดก็สิได้ไปค้างหม้อก่อน เสียดายแต่บ่มีปลาแดกพี่น้องเอ้ยเขาบ่กินปลาแดกคือบ้านคอยเนาะพี่เชื่อปลาแดกมันก็มีแซ่บเลยแกงเฮ็ด เป็นได้กินอยู่บ่เบิ่งเข่งนี่นะกะหม้อนี่นะ
เข่งชงค่ะ
อืมเงงไอ้ดี เอาพื้นโดนนี้ลงก่อนจังน้อย ขานึงเฮแล้วเข่งก็ได้
อืมไก่ก่อนไก่เสนเนาะ
ค้างไปได้หึงเติบหม้อกับพุดแล้วนะพี่น้องเอ้ยฮะสาวนี้มันเป็นจะเอาข้าวสารใช่บ่วันนี้นะ
อ่ะ เสื้อข้าวสาร
ยันเบอร์ยันเมา
ยันเบอร์ยันเมา
แกงเฮ็ดชื่อข้าวสารพี่น้องสูตร
สูตรใหม่บ่
ชุดใหม่เด่น
ใหม่
คือว่าเฮ็ดนะ
เชื่อโบกนะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้พาเฮ็ด
โอ้ยมีรสมีกระล่นจ้ะ
ที่
มา
แกงเฮ็ดผสมเดียวต้องชื่อข้าวสารนำพี่น้องเอ้ยแบบนี้ล่ะ
แกงเฮ็ดลมมิด
<laughs> แกงล่มมิด ข้าวสารชุกเฮ็ดกระชุกในนั้นบ่
บ่แม่น
ในเลยจ้ะ
ข้าวสารแดงนะห้ามกินข้าวสารขาวละกินได้ เพราะว่าเฮ็ด
เนี่ย ในนั้นบ่
มีแม่นเฮ็ดเบอร์เออ
ทดสอบเนาะ
เอออ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
ทดสอบได้รุ่นนี้นะ
ทดสอบว่า
เออสีขาวๆอยู่ละเออเฮ็ดกินได้ทั้งหมดละ
เฮ็ดเบอร์
เออ
เฮ็ดสารอันนี้ข้าวสาร
คันข้าวสารแดงนะ
ข้าวสารแดงอ่ะเทาะทิมโลดแกงเฮ็ดนี่นะ
เฮ็ดเบอร์
เออห้ามกินเด็ดขาด
ปลาตกเฮ็ดเต็มหม้อทอดทิ่ม
แนวนั้นอีก
หมดวัด
จะได้แล้ว
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยนี่
มันใหญ่คือเห็ดเพาะเพาะผ่านั่นเด้
ไปพร้อมเดียวแต่ว่าอัน
เออมันกำลังแตะตานั่นกำลังอันแบบขี้ดินแตะ
ชุมคอยมาก่อนนะเพิ่นไปหาต่ออีเพิ่นได้เฮ็ดตาบงามอันนี้เนาะ
ผู้ดีวิทย์เด้
อื้อหืองามอันนี้ผู้ว่า
เดี๋ยวคนพุ่น
นี่หากรอ
ตายเที่ยงเอาแถว
มีแต่
มันหลาย
นะกัน
งาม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 ๆเฮ็ดตาบ
มันก็โอ้โหเออเฮ็ดโอ้โห
บ่เราข่าววังใดนี่ฮะ
เบิ่งเยี่ยมมันก็ยังเพิ่น
อ่า
ดอนตัวหนามิดคอเห็ดปวก
ได้เพิ่นเฮ็ด ปลา
จะแม่นว่ามวน
มีแต่เฮ็ดตาบ
ไปชิว่าใช่เราไปเบิ่งพูดทุกคน
ปรุงแกงกินข้าวบัดนี้
มั่นใจนะว่า
ชุกละ
งั้น
สุคัก
เป็นมความเลย
ฮะ เฮ็ดมาความบ่ได้
เตะความโหด
<laughs>
บ่มีบ่
อามาละ
เด็ก ทางเด็กน้อยนำ
ปาด
ไปเบิ่งเด็กกำลังผลนี่สิ
ปรุงแกงแล้วยังไม่ทันได้กินข้าว
ใช่ กำลังผลนี่มี
น้องเพอก็เห็นเฮ็ดตาบมาเอาเฮ็ดตาบกันพี่น้อง
ได้ได้นะ
ทุกคนพี่น้อง
โอ้ยคือมางามแท้เนาะหากระพลนี่นะ
นั่นแหละเขาว่าสิไปทางพิมพ์โค้งลายยันวันเอากันเพ
อือหืออืมเอารถผู้พาเอารถ
ให้มาทางตีนนั่นตีนให้ไว้ค่อยไว้ในกระตานะ
ปลาตัวงามงาม
นี่ได้เอามีดจิ้มมาด้วยนี่ด้วย
อืม
หมูใหญ่ซะเนาะ
งามแหงให้ผู้พานะนี่ นี่นี่นี่หากำลังปลูนี่
โอ้ เฮ้ยเห็นนะครับเด็กน้อยจังนะ เอามีดจิ้มเอาละ
<laughs> ดอกใหญ่งามๆ
เสื้อมีดนะ ตาเอ้ย
เออตัวงามอีหลี อืมงามอีหลีโลเนาะ
เอาดอกนะ ไฟหน้าของได้เนี่ยเอาแล้วบ้านะ มามุงได้
ดอกงามแท้
อ้าวเช้านี้มันเป็นผัดดอกมันคือมีอ้าวจำจกอยู่นะ
นั่นแหละเขาว่ากินข้าวแล้วเขาไปทางไตนะไปหาเราเบิ่งเห็ดอีก
อุ้ย แม่นี่เอาเห็ดตาบยาก็มากินข้าวโต กินข้าวยาไปหาต่ออีกเป็นตะมูนเขาหาแล้วเนาะไม่ทกไม่ห้าไปเลยหายตามนะ เป็นเป็นนึง มาเด้อพี่น้องเลิกกินข้าวได้บัดนี้เนี่ยกินข้าวกับหลายคนอยู่แต่ว่ายังบ่ทันครบดอกในเงินยังบ่ทันมา คนกะคนมาแต่บ้านค่อยนะ ผู้พาไปกินบ่แต่น้อยได้อิ่มนะ
อิ่มแล้วไปแล้ว อะไรตักตอนเลิกอะไรลงเห็ดละงกอันนี้
แกงเห็ด เห็ดละงก เห็ดตาบนี่ตีนเห็ดตาบ มาเลยพี่น้องดู ครับ เลยแต่น้อย
ตู้ข่าวกับผู้ว่าดี
ตู้เข่า <laughs> เป็นตู้เขาว่าตู้เขาขี้ร้ายอีกน้อยก็ได้
นี่นี่เปิดมานี่ อันนี้
นี่ไม่ได้เลยพาไปไกลเพิ่มยางมวยอยู่
อันอันอันนี้มัน
มีแล้วตัวคืนนะ
อันอันอัน
สบายมีก็คืนนะ
แม่มันมี
ไปแล้วก็ยางดีดี
บ่อตัวนี้มันห้าวตัวนี้นะทางมามสูงเลยมันก็ออกอยู่
ว่นะ
คืนนี้เอ้ยอะไรบ้าง
อันที่ที่นะอืมอันที่ที่
แม่แต่น้อยก็ได้กินข้าวยาได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวยาก็ได้ห้าวมาฮอดบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้คอยก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละคลิปหน้าโอกาสหน้าพระจังพบกันใหม่นะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายเพราะว่ามาเมยพี่น้องเอ้ยเลยมานอนในอู่นางในบัดนี้นะ ชีเย็นๆแน่น้อยนึงพี่น้อง